โรงเรียนบ้านดอนผอุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 31 คน จำนวนห้องเรียน 8 ห้อง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 9 คน
มาตรฐานที่ 1 นโยบายและการบริหารการจัดการของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนผอุง ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมโภชนาการของนักเรียน โดยนำสถานการณ์ด้านการจัดบริการอาหารและโภชนาการ สภาพแวดล้อมทางสุขอนามัย และสุขภาพนักเรียน มาใช้ในการวิเคราะห์จัดทำแผนกำหนดนโยบายของโรงเรียน ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการในปีปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับอาหารโภชนาการและส่งเสริมสุขภาพอนามัย โดยมีข้อมูลแสดงภาวะโภชนาการของนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ส่งเสริมสภานักเรียนให้มีบทบาทในงานส่งเสริมสุขภาพ ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ ดำเนินกิจกรรมด้านการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพนักเรียน มีการจัดอบรมและฝึกทักษะในการดูแลสุขภาพ มีการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับระบบการจัดการอาหารและโภชนาการ และสุขภาพเด็กวัยเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่รับผิดชอบ เข้าร่วมการพัฒนาศักยภาพด้านอาหารและโภชนาการ และสุขภาพวัยเด็ก จัดบริการอาหารตามโภชนาการ โดยใช้วิธีพัฒนาที่หลากหลายจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพ โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงของโรงเรียนในการบริการอาหารและจำหน่ายอาหารที่ปลอดภัยในโรงเรียน โดยส่งเสริมการใช้ผลผลิตเกษตรปลอดภัย ผลผลิตเกษตรอินทรีย์จากชุมชน มาตรฐานที่ 2 การจัดการด้านความปลอดภัยอาหาร สุขาภิบาลอาหารและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนจัดหาผักผลไม้เกษตรอินทรีย์จากแหล่งที่เชื่อถือได้มาใช้ในโครงการอาหารกลางวัน ตามข้อตกลงระหว่างโรงเรียนและเกษตรกร อุปกรณ์เครื่องครัวใช้ในการประกอบอาหารมีเพียงพอสำหรับทุกคน สุขลักษณะของแม่ครัวแต่งกายสะอาด สวมหมวกคลุมผมเพื่อป้องกันการปนเปื้อน มีสุขานิสัยที่ดี มีน้ำดื่มน้ำใช้ที่ได้มาตรฐานและเพียงพอสำหรับทุกคน อาหารเสริมนมมีการจัดเก็บที่เหมาะสม เฝ้าระวังทางสุขาภิบาล ปฏิบัติตามเกณฑ์สุขาภิบาลอาหาร ฉลากอาหารบนผลิตภัณฑ์มีเลขสารระบบ
สุขาอยู่ไหน อยู่ทางนู้น ห้องน้ำชายอยู่ทางนี้ โอ้ ร้องสาจังเลย ห้องน้ำหญิงอยู่ทางนี้ ทางนี้ก็มี ข้าสารเลย สุขาดีมีความสุข
มาตรฐานที่ 3 การจัดบริการอาหารในโรงเรียนให้มีคุณค่าทางโภชนาการ โรงเรียนจัดอาหารกลางวันบริการนักเรียนเพียงพอและเหมาะสม มีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบ 5 หมู่ และหลากหลาย มีการวางแผนจัดทำเมนูล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ ซึ่งสามารถแสดงรายการคุณค่าทางโภชนาการ จัดเมนูอาหารที่มีผักและผลไม้ตามฤดูกาล กำกับดูแลและตักอาหารให้ได้ตามปริมาณและสัดส่วนที่เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน มีการตรวจคุณภาพอาหารกลางวันด้านคุณค่าทางโภชนาการ และลดหวานมันเค็ม
คะวันนี้มีอะไรกินบ้างคะ มีเยอะเลยจะเอาขนมอะไรอ่ะ 5 บาทกินอะไรดี นี่อ้อยชีเดียงเอาฮานามิ เอ๊ะฉลากตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ โบตันมีไหม มีสิ โอ้ my god นี่ไงมีเหมือนกันเลย นุ่นรู้ไหมตรงนี้มันคืออะไร อ๋อ ตรงนี้ก็คือคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งซองไง ถ้าเรากินเข้าไปหมดซองนี้ เราก็จะได้พลังงานทั้งหมดตามนี้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้ววันเราจะกินเท่าไหร่ถึงจะพอดี ป้าเดี๋ยวเราจะพาไปดู
มาตรฐานที่ 4 บูรณาการการจัดการเรียนรู้และปัจจัยสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการจัดกระบวนการเรียนรู้และฝึกทักษะด้านเกษตร อาหารปลอดภัย และนำผลผลิตมาประกอบอาหาร ให้ได้ตามหลักโภชนาการ มีกิจกรรมการเกษตร เช่น ปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือน ทำนาข้าวพันธุ์หอมสยาม เลี้ยงปลาในนา ปลูกเห็ด โรงสีข้าวกล้องของโรงเรียน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านฉลาก การคัดเลือกผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มปลอดภัย ลดหวานมันเค็ม มาจำหน่าย ตลอดจนการจัดกิจกรรมที่มีความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ที่เป็นการฝึกอาชีพแก่นักเรียน โดยความร่วมมือของผู้ปกครองและชุมชนในรูปแบบที่หลากหลาย โรงเรียนได้ส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสม จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการส่งเสริมพฤติกรรมการกินผัก ผลไม้ ลดหวานมันเค็ม ในโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง โดยสภานักเรียนเป็นแกนนำ สร้างแรงจูงใจแก่นักเรียน พร้อมนำนวัตกรรมรูปแบบวิธีการที่ปฏิบัติเป็นเลิศ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มาตรฐานที่ 5 การเฝ้าระวังโภชนาการและพฤติกรรมการบริโภคของนักเรียน โรงเรียนมีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงของนักเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง โดยใช้เครื่องมือวัดที่ได้มาตรฐาน มีการแจ้งข้อมูลแก่นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ เพื่อสร้างความตระหนัก และได้รับความร่วมมือจัดการปัญหา มีการนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนดำเนินงาน แก้ปัญหาภาวะโภชนาการ มีการคัดกรองและติดตามนักเรียนรายบุคคลที่มีปัญหาและแนวโน้มมีปัญหา บริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ โดยมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง เฝ้าระวังพฤติกรรมการบริโภค และการดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียน